ยินดีต้อนรับกลับสู่ TurboThai จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นและทันสมัยที่สุดในประเทศไทย ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Corolla Cross 2026 ก็ดึงดูดทุกสายตาด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่โฉบเฉี่ยวและมั่นใจ ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมทอดยาวทั่วด้านหน้า มาพร้อมกระจังหน้าแบบทราเปโซอิดที่ออกแบบใหม่ เพิ่มความดุดันและหรูหราเส้นสายโครเมียมช่วยขับเน้นความพรีเมียมของตัวรถ ขณะที่ฝากระโปรงหน้าแบบแอโรไดนามิกช่วยเพิ่มความสปอร์ต กันชนดีไซน์ใหม่พร้อมไฟตัดหมอก LED ที่ฝังอย่างลงตัวทุกมุมของด้านหน้าแสดงถึงพลังความแม่นยำและความสมบูรณ์แบบ ทำให้ Corolla Cross 2026 โดดเด่นบนท้องถนนอย่างแท้จริง มาที่ด้านหลัง Corolla Cross 2026 ยังคงสร้างความประทับใจด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและล้ำอนาคต ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่พร้อมแถบไฟเชื่อมกลางให้ความรู้สึกพรีเมียมขั้นสุด ฝาท้ายดีไซน์สปอร์ตพร้อมโลโก้ Corolla Cross และกันชนแบบทูโทนเน้นความแข็งแกร่งและหรูหรา สปอยเลอร์หลังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิก พร้อมเติมความสปอร์ตให้โดดเด่น ทุกองค์ประกอบด้านหลังสะท้อนถึงความมั่นใจและสไตล์ ผสมผสานความลงตัวระหว่างฟังก์ชันและดีไซน์อย่างสมบูรณ์ มองจากด้านซ้าย Toyota Corolla Cross 2026 โชว์รูปลักษณ์ SUV ที่ทรงพลังเส้นสายตัวถังเรียบหรูไหลลื่นจากด้านหน้าจรดด้านหลัง ระยะความสูงจากพื้นและซุ้มล้อดีไซน์แข็งแกร่งช่วยให้มีท่าทางโดดเด่นล้ำทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วแบบทูโทนเพิ่มความดุดันเส้นขอบโครเมียมราวหลังคาและเส้นโค้งเรียบลื่นของตัวถังทำให้สะดุดตาในทุกมุมมอง มันไม่ใช่แค่ crossover แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอเนกประสงค์และความทันสมัยแห่งการขับเคลื่อน มุมมองจากด้านขวายังคงความกลมกลืนของดีไซน์ โครงสร้างตัวถังแอโรไดนามิกช่วยเพิ่มสมรรถนะและประหยัดเชื้อเพลิง ขณะที่หลังคาแบบลอยตัว Floating Roof Design เติมความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์ SUV เมืองใหญ่ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง และระบบกุญแจอัจฉริยะ Keyless Entry แสดงถึงเทคโนโลยีและความใส่ใจในรายละเอียดของโตโยต้าทุกองค์ประกอบตั้งแต่ที่จับประตูจนถึงแนวเส้นข้างตัวรถถูกออกแบบอย่างประณีต Corolla Cross 2026 จึงสะท้อนถึงความหรูหราทุกมุมมองอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสาร Corolla Cross 2026 ต้อนรับคุณด้วยโลกแห่งความสบาย เทคโนโลยีและความหรูหราวัสดุนุ่มพิเศษพร้อมไฟตกแต่ง ambient light และเบาะหนังพรีเมียมสร้างบรรยากาศเหนือระดับ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอสัมผัส 10.1 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบมัลติมีเดียอย่างชาญฉลาด ระบบปรับอากาศแบบแยกโซน Dual Zone ระบบชาร์จไร้สายและซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความสะดวกสบายทุกการเดินทาง พื้นที่เก็บของอัจฉริยะเบาะหลังพับได้เศษ 60 ส่วน 40 และพื้นที่สัมภาระขนาดใหญ่ทำให้ภายในเป็นการผสมผสานระหว่างความสบายและการใช้งานได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมพลังและประสิทธิภาพเหนือระดับ มีให้เลือกทั้งรุ่นไฮบริด 1.8 ลิตร และรุ่นเบนซิน 2.0 ลิตร ที่ให้สมรรถนะการขับขี่นุ่มนวลด้วยเทคโนโลยีไฮบริดระดับโลกของโตโยต้าระบบไฮบริดมอบความประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่ลดทอนกำลังขับเคลื่อน ให้ประสบการณ์การขับที่มั่นคงด้วยช่วงล่างปรับปรุงใหม่ การควบคุมที่ดีขึ้นและระบบความปลอดภัยครบภายใต้ Toyota Safety Sense ในประเทศไทยราคาประมาณเริ่มต้นที่ 999,000 บาทแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์เสริม คุ้มค่ากับสมรรถนะระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดของ Toyota Corolla Cross 2026 รถยนต์ที่รวมพลังความหรูหราและนวัตกรรมไว้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง TurboThai เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่และอัปเดตสุดมันได้ทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในการขับขี่ครั้งต่อไป ที่นี่เท่านั้นบน TurboThai